ไอ้ไม่
กำลังโยนแบบเอา
โยนพลิกแล้วทิ้งไม่ได้นะพลิกแล้วทิ้งไม่ได้นะ
รับ
ไปกลับมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่แต่มันต้องกลับไม่ตรงกันนะคะ
ตายละตายละกูตายละ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายละเอาใหม่ดีกว่าครับไม่เอาแล้วครับ
นี่ขยำขยำมาแล้วเอาเป็นฟืนเลย
พัง
ใจเย็นใจเย็นแหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คือเวลากลับ
มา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  ครับ
กลับให้กลับอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
อ่า ลำพัดลำพัด
เอาไว้ข้างล่างดิเอาอันนั้นไว้ข้างล่าง
ไม่ได้ละ เฮ้ย
ใกล้ๆอ่ะ
เออไว้ข้างล่าง
ไม่ถนัดมือเว้ย
ไม่ได้นะ
ทำไงครับทำไงครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ก๊อกเดี๋ยวพี่เอาลงวีโอนะ
อย่างนี้ปั๊บใช่ไหม
อ่า
แล้วก็กลับมาข้างนี้
นี
อ๋อไม่ใช่อย่างนี้แล้ว
่ เออ
ใส่เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับ
อันนี้
เดี๋ยวนี้พังครับ
ครับผม
อ่าลองใหม่ลองใหม่อ่ะลองใหม่
อ่า
ทำเป็นโรตีเลย
เออ
ไม่ได้ง่ายๆนะเห็นมันแบนๆอย่างนี้นึกว่าง่าย
ไม่ง่าย ใช่ไม่ง่าย
โหโคตรยากเลยอ่ะ
นี่สถาปนิกจะมาปิ้งเอ้ยจะมา
โยนมันไป
ปิ้งเขาเก็บว่าว
ให้ตรงข้ามกัน
รู้เปล่าว่าจะได้กี่บาทนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะดูสิดูสิ
เนี่ยนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขวางเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาโดนมือ
ไก่หล่นแล้ว
ใกล้แล้ว
นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินเองแล้วกันนะ
<laughs> กอกเอ้ย
โยนอันนี้
สับ
ใช่โยนลงไป
อันนี้แผ่น ละ5 บาทอันนั้น 5 แผ่นบาท
สับ
<laughs>
สับเฮ้ย
เฮ้ยได้ใกล้ได้กินแล้วใกล้ได้กินแล้ว
เกือบแล้วแต่ว่ามันจะไม่ทั่วมันจะสุกไม่ทั่วนะ
อ้าว ตำราไหนวะเนี่ย
มันไม่ได้ง่ายๆนะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ให้โดนไฟด้วยให้โดนไฟด้วย
เออให้
ตอนนี้ขนที่มือหมดแล้วนะครับ
เอออันไหนที่ไม่ค่อยโดนอ่ะเออให้มันโดนหน่อย
ลงอีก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 หน่อยต้องลงอีกหน่อย
โดนมือแล้วนะครับตอนนี้
เริ่มร้อนแล้วใช่ไหม
เริ่มร้อนมือมากเลยครับ
เออเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เออได้ได้ได้ใช้ได้อยู่
ร้อนร้อนร้อน
เกือบได้แล้วเออ
อันนี้คือยังไม่ได้ทำไม
นานจังเลยค่ะ
นานจังเลยอ่ะ
ปกติต้องสุก
มากเกินไป
เอาสุกอันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับ
สุกแล้วแต่สูงมือ
สูงอ๋อสูงก็ไปเออ ให้เขาหน่อยพี่สถาปนิก
โอเคแล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ยคล่องมากเลยอ่ะ
เขาไม่ธรรมดา
เมื่อก่อนทำอะไรกินอดแทบตาย
<laughs>
ไม่แล้วพี่ไม่แล้วพี่สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ไปไปไป